ดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบนะครับกับโค้ก no sugar กับ coke light นะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับนอกจากในเรื่องของสีขาวกับสีดำนะครับที่มันตรงฝาแล้ว พอดีไปเซเว่นมานะครับแล้วก็เห็นเฮ้ยมันวางใกล้ๆกันเลย ก็อยากจะรู้นะครับว่ารสชาติมีความแตกต่างกันยังไงนะครับนอกจากเรื่องของฝานะครับโอเคเรามาแกะกันก่อน แล้วก็เทลงมานะครับ ตัวนี้คือ no sugar นะครับ no sugar เขาเขียนว่า ไม่มีน้ำตาลนะครับ อร่อยโดยไม่มีน้ำตาล ส่วน coke light ก็เขียนว่าไม่มีแคลอรี่นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาชิมกัน ในเรื่องของฟองกับสีก็พอๆกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราดมเรื่องของกลิ่นนะครับ เอาตรงนะ ดมกลิ่นไม่ออก มันก็มีกลิ่นโค้กเหมือนกันนะครับ โอเค คราวนี้มาชิมรสชาตินะครับว่า no sugar จะเป็นยังไงนะครับ แบบไม่มีน้ำตาล มันก็คือโค้กที่มีความหวานน้อยลงนะครับ คือไม่มี no sugar ก็เขาก็ใช้วัตถุแทนความหวานแทนอะแต่ถามว่าความหวานมันก็น้อยลง โอเคครับ เรามาชิม coke light นะครับ ดูดิตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ที่แบบเป็นเขาเขียนว่า0แคลอรี่นะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยเข้าใจละ คืออันนี้นะครับ ตัวเนี้ยมันคือรสโค้กเลยนะครับ แต่ว่าความหวานน้อยลง แต่ตัวเนี้ย light ก็คือแบบความเข้มข้นของโค้กอ่ะมันรู้สึกน้อยลงแล้วก็ความหวานน้อยลงนะครับ ดังนั้นอ่ะถ้าเกิดให้เรียงลำดับง่ายๆเลยคือโค้ก original เนี่ยมันจะเข้มข้นและหวานที่สุด ตัวเนี้ยเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ความหวานน้อยลงอันเนี้ยความเข้มข้นและก็ความหวานน้อยที่สุดโอเคเข้าใจละอ่ะก็ถือว่าหลอกตังค์เพี้ยนได้รอบนึงแล้วกัน คือซื้อมาชิมเพราะต้องการรู้อะครับว่ามันต่างกันยังไงแค่นั้นแหละ โอเคครับแล้วขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ